ย้อนรอยตำนาน beyblade King of Warrior EX ย้อนกลับไปเมื่อ 18 ปีก่อนนะครับผมในยุคทองของของเล่นอย่างโยโย่และบาคุกันที่ยังครองเมือง ก็ยังมีอีกซีรีส์หนึ่งนะผมที่ใช้ลูกข่างหรือก็คือ beyblade เป็นอาวุธหลักในการกู้โลก และมันนั้นก็ไม่ได้มีดีแค่การขายของเล่น แต่ว่ามันนั้นมาพร้อมกับเนื้อเรื่องที่เข้มข้นดราม่าสืบสวนสอบสวน และตัวร้ายที่โคตรเท่ใช่แล้วครับผมวันนี้เราจะพาย้อนเวลาไปในซีรีส์นะครับผมที่ได้ฉายออกมาในปี 2007 อย่างเรื่อง King of Warrior EX อัศวินลูกข่างสายฟ้า ซึ่งก็ขอบอกไว้เลยครับผมว่าไอ้เรื่องนี้ผมดูครั้งแรกนะผมในการ์ตูนคลับนะ และแบบว่าโอ้โหโคตรมันเลย แบบว่ามันมีการใช้ beyblade ใช้การ์ดในการ up skill beyblade และเอฟเฟกต์ในยุคนั้นนะผมขอบอกไว้เลยว่าโคตรจะอลังการ โดยเรื่องราวนะผมมันจะเริ่มต้นขึ้นที่มิติพิศวงนะผมซึ่งเป็นมิติที่มนุษย์นั้นมองไม่เห็น มันเกิดเสียสมดุล แล้วมันจะส่งผลทำให้โลกมนุษย์นั้นถึงคราวล่มสลายทางผู้เฒ่าโย่หลงนะผมผู้เป็นฝ่ายอธรรมต้องการจะฟื้นฟูมิติของตนเอง โดยต้องการดูดซับพลังงานของโลกมนุษย์ซึ่งจะทำให้โลกมนุษย์นั้นถูกทำลาย แต่ในขณะเดียวกันนะผมก็มีผู้เฒ่าฝ่ายธรรมะนั่นก็คือผู้เฒ่าโย่เหนิงที่ต้องการจะรักษาสมดุลระหว่างโลกมนุษย์กับโลกมิติอื่น ซึ่งพ่อแม่ของพระเอกฉีเฟิงนะครับผมเขานั้นเป็นนักวิจัยและค้นพบความลับนี้ ดังนั้นนะผมทางผู้เฒ่าโย่หลงนั้นจะได้จับพ่อแม่พระเอกนั้นเป็นตัวประกันนั่นเองพาไปยังมิติพิศวง ซึ่งพระเอกนั้นผมก็ได้รับมอบหมายผ่านทางศาสตราจารย์กู่ให้ช่วยไขปริศนากล่องสมบัติที่พ่อแม่ทิ้งเอาไว้เพื่อตามหาผนึกคริสตัลทั้ง 5 ธาตุและรวบรวม5นักรบลูกข่างนะผมมาปกป้องโลก โดยนักรบ5คนนั้นจะประกอบด้วยนักรบสีน้ำเงินฉีเฟิงผู้ใช้พลังพายุ นักสู้สีเขียวชิวหยูผู้ใช้พลังสายฝน นักรบสีม่วงตงเล่ยผู้ใช้พลังสายฟ้า นักรบสีเหลืองอีเตียนถงผู้ใช้พลังอิเล็กทราและนักรบคนสุดท้ายนะครับผมนักรบสีแดงเกิงหยานผู้ใช้พลังไฟ ซึ่งถ้าหากใครสนใจอยากจะไปย้อนรอยอดีตนะครับผมก็สามารถไปติดตามได้ใน King of Warrior EX.